รีส์เกาหลีเกี่ยวกับวงการแพทย์ดราม่าแฟนตาซี เป็นเรื่องราวของหมอศัลยแพทย์หัวกะทิศัลยศาสตร์อุบัติเหตุ คุณหมอหัตถ์เทวดาหรือหัตถ์พระเจ้า ที่มาพร้อมกับความดุดันจนห้องอุบัติเหตุต้องลุกเป็นไฟ เช้านี้ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ นักข่าวได้รายงานว่ามีอุบัติเหตุชนแล้วหนีทำให้ผู้คนได้รับบาดเจ็บ และต้องจบชีวิตลงกับเหตุการณ์นี้ ซึ่งนักข่าวนั้นก็ได้ตีแผ่เรื่องราวนี้ต่อไปว่า ทีมศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินมีอุปกรณ์ที่ล้าหลังมิหนำซ้ำบุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่เพียงพอทำให้ประชาชนเกาหลีใต้โจมตีรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขอย่างหนัก และนี่ล่ะค่ะ มันก็เป็นสาเหตุที่ให้รัฐบาลทุ่มเงินกับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะพัฒนาการแพทย์และเครื่องมือให้เพียบพร้อม มันคือคำมั่นสัญญาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการคังยองฮี และในที่ประชุมนั้น ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยฮันกุกชเวโจอึนได้โดนโยนคำถามเกี่ยวกับงบหมื่นล้านที่ให้ไป ว่าทำไมมันไม่สมกับประสิทธิภาพกับเงินที่ให้ไปเลยคำตอบที่ผู้อำนวยการชเวที่แกให้ไว้นั่นก็คือที่โรงพยาบาลมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอุบัติเหตุก็แค่หนึ่งคนเท่านั้น ที่สำคัญทำงานหนักเกินไปจนกระทั่งล้มป่วย ผู้อำนวยการแกยังบอกต่อไปว่า แล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครอยากที่จะนั่งตำแหน่งนี้ด้วย รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีคลังก็ได้บอกกับผู้อำนวยการชเวว่ามีสิทำไมจะไม่มี และซีรีส์ก็ได้ตัดภาพมาที่ชายชุดดำกำลังกินแฮมเบอร์เกอร์ ในตอนนั้นเขาเองได้เห็นแพทย์หนุ่มคนหนึ่งกำลังวิ่งไปที่แผนกฉุกเฉิน และมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่มีเคสพิเศษที่จะต้องกู้ชีพอย่างเร่งด่วน ซึ่งผู้ป่วยนั้นเป็นชายนิรนามได้รับบาดเจ็บช่องท้องส่วนบน ในขณะที่หมอและทีมแพทย์ทุกคนกำลังช่วยเหลือชายผู้นี้อยู่ ได้พบว่าผู้ป่วยมีสภาวะหัวใจบีบรัด จะทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอ หมอหนุ่มที่รับเคสนี้ค่ะ เขาจึงตัดสินใจที่จะให้พยาบาลไปเรียกหมอทางด้านหัวใจมา
พยาบาลค่ะก็กลับมารายงานกับคุณหมอว่าทางด้านหมอหัวใจก็ไม่มีใครว่างเลยสักคนเพราะตอนนี้ติดเคสสำคัญอยู่ ในขณะที่หมอเจ้าของเคสกำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี และแล้วก็มีมือมือหนึ่งค่ะ มาดึงเอาด้ามมีดออก คราวนี้ค่ะ ทุกคนที่อยู่ในห้องถึงกับตะลึงบางคนก็กรี๊ดแตกชายชุดดำก็จัดการเองทั้งหมดค่ะ ดูเองทำเองไม่หนำซ้ำยังใช้สลิงจิ้มไปที่ร่างกายแล้วดึงน้ำแดงออกมาทำให้ผู้ป่วยหายใจคล่องขึ้นและความดันก็กลับมาเป็นปกติ เขาก็เลยถามแพทย์แว่นว่านี่เป็นแพทย์ฉุกเฉินได้ยังไงเนี่ย รู้หรือเปล่าว่าต้องทำแบบไหน หมอแว่นหนุ่มก็เลยตอบไปว่าผมคือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางทวารหนัก ที่ผมมาอยู่ที่นี่ก็เพราะอาจารย์คอนไม่สบายและทุกคนที่เป็นแพทย์ก็ต้องหมุนเวียนกันมาอยู่ที่ห้องฉุกเฉิน ว่าแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะถามผม และที่สำคัญคุณควรออกไปจากห้องนี้ นี่คือเขตรับผิดชอบของผม ชายชุดดำได้บอกว่าตั้งแต่วันนี้ไป นี่คือเขตรับผิดชอบของฉัน ฉันคือแพ็คคังฮยอก และนี่ล่ะค่ะ คือพระเอก แถมพระเอกยังตั้งชื่อเล่นให้กับหมอแว่นว่าหมอตูดอีกด้วยนะคะ คืออาจารย์ครับ ผมไม่ใช่ตูด ผมชื่อคังแจวอน ว่าแต่นายจะชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะ ฉันจะเรียกนายว่าไอ้ตูดละกัน เพราะฉันเองจะจำเฉพาะชื่อคนที่มีประโยชน์ ซีรีส์ได้ตัดภาพไปก่อนหน้านั้น ก่อนที่พระเอกจะมาที่ห้องฉุกเฉิน เขาได้เห็นคุณตำรวจนอกเครื่องแบบสองคนกำลังคุยเกี่ยวกับหลักฐานที่เกิดขึ้นกับชายนิรนามคนนี้ทำให้พระเอกตีความหมายได้ขึ้นมาทันทีว่าบาดแผลที่ได้รับอาจจะไม่โดนกระทบกระเทือนอะไรมาก จากประสบการณ์เขาเลยตัดสินใจที่จะดึงมันออก ตัดภาพมาที่ปัจจุบันค่ะ คนไข้จะต้องเตรียมเข้าห้องผ่าตัด ในขณะเดียวกันค่ะ อาจารย์หมอที่โรงพยาบาลฮันกุกได้รับข่าวว่า จะมีอาจารย์หมอมาประจำที่แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินแทนอาจารย์ควอน ที่สำคัญเนี่ยเส้นใหญ่ใช้ได้ เพราะมาจากรัฐมนตรีคลัง รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ในวันนี้ทางโรงพยาบาลฮันกุกก็ได้จัดพิธีแต่งตั้ง เป็นศาสตราจารย์ โดยมีรัฐมนตรีคลังเป็นประธาน ทางห้องฉุกเฉินได้โทรหาหมอวิสัญญีแพทย์ ดูทีท่าวิสัญญีแพทย์ก็ไม่อยากมาที่ห้องผ่าตัดอุบัติเหตุฉุกเฉิน พระเอกได้เดินมาเห็นพอดีก็เหมือนว่าลูกน้องเคลียร์ไม่ลงตัว เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มาโทรคุยกับวิสัญญีแพทย์ซะเอง พระเอกก็เลยจัดการสยับว่าหมอจะรู้ได้ยังไงว่าคนไข้จะมาเมื่อไหร่ แล้วอุบัติเหตุหนักเบาจะรู้ได้ยังไง และนายเองมีหน้าที่อะไรควรที่จะทำให้เรียบร้อย ไม่ใช่เตรียมตัวกลับบ้าน และฉันเองที่คุยกับนายไม่ใช่แพทย์ประจำบ้านเว้ย ฉันคืออาจารย์หมอ รีบมาซะเดี๋ยวนี้ และก็ไม่รู้อีกด้วยนะคะว่านี่มันคือความซวยหรือความบังเอิญกันแน่ เพราะหมอแว่นเดินมาบอกกับพระเอกว่าตอนนี้ห้องผ่าตัดเต็มทุกห้อง พอถ้าจะมีก็มีห้องผ่าตัดใหม่ที่ยังไม่เคยเปิดใช้งานเลย พระเอกก็เลยสั่งให้หมอแว่นไปที่ห้องนั้นเอายังไงเอากัน และการผ่าตัดก็ดำเนินขึ้นแล้วก็ต่อเนื่องเรื่อยๆ และในตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าบางอย่างจะผิดพลาด น้ำแดงไหลที่ช่องท้อง เขาเลยต่อว่าวิสัญญีแพทย์ โดยที่วิสัญญีแพทย์ให้ยาเพิ่มความดันกับโรคที่เขาเป็นอยู่คือหัวใจบีบรัด เขาเลยให้พยาบาลเรียกวิสัญญีแพทย์คนใหม่มา พอต้องทำการผ่าตัดขนาดใหญ่โดยการเปิดแผลหน้าอก ปักขยังวอน หมอดมยา ตอนนี้อยู่ที่ห้องฟิตเนส รุ่นพี่ก็เลยโทรมาหาเขาให้เขาไปที่ห้องผ่าตัด และดูทีท่าหมอดมยาพักขยองวอนเนี่ยจะทำหน้าที่ได้ดี พระเอกถึงกับออกปากชม ตัดภาพมาที่ห้องประชุมค่ะ ตอนนี้รัฐมนตรีคลังก็มาถึงที่ประชุมแล้ว แต่ก็ต้องรอพระเอก ทางด้านห้องผ่าตัดค่ะ ตอนนี้ก็ผ่าตัดเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว หมอแว่นได้บอกกับอาจารย์ว่าวันนี้มีการมอบเกียรติบัตรให้กับศาสตราจารย์ อาจารย์ต้องไปแล้วนะครับ นี่นาย ฉันยังไม่ไป ฉันต้องดูคนไข้ว่าฟื้นหรือเปล่าด้วย ยังมีเวลาเหลือนาที่ห้องประชุมของโรงพยาบาล ในตอนนี้พระเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และผอ.ชเวค่ะ ก็เดินประกบพระเอกทันที พร้อมกับให้พระเอกพูดขอโทษทุกคนที่พระเอกมาสาย เขากลับไม่ขอโทษค่ะ พร้อมประกาศจุดยืนว่าผมมาที่นี่เพื่อที่จะยุบแผนกฉุกเฉินทำให้ในที่ประชุมไม่พอใจอย่างหนัก ในตอนนั้นค่ะ ก็มีหมอคนหนึ่งลุกขึ้นมา เขาชื่อฮันยูริม เป็นอาจารย์และหัวหน้าแผนกศัลยกรรมทวารหนัก ได้บอกกับพระเอกว่าให้ถอนคำพูดแบบนี้ออกไปซะ มันไม่โอเค เอกก็เลยอธิบายเกี่ยวกับระบบในโรงพยาบาลนี้ครบหมดว่าไม่เป็นระบบเลยสักนิด พร้อมทางพระเอกได้ประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าผมจะยุบแผนกฉุกเฉิน และก่อตั้งที่นี่ให้เป็นศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินที่ใหญ่ที่สุดและทันสมัยในเกาหลี และผมเองก็จะโชว์ฝีมือให้กับพวกคุณได้เห็นว่าผมเป็นใคร แค่นี้ละครับ จบงาน หลังจากนั้นพระเอกของเราก็มาที่ห้องสังเกตการณ์ค่ะ เพื่อที่จะมาดูอาการของคนไข้ และเขาเองก็ขอพยาบาลสาวค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปดูคนไข้ พร้อมบอกตำแหน่งเสร็จสรรพว่าเป็นอาจารย์หมอ แต่ถ้าว่าพยาบาลที่อยู่ในห้องสังเกตการณ์ค่ะ ก็ไม่ได้ให้พระเอกเข้าไปง่ายๆ พร้อมกับบอกว่าที่โรงพยาบาลของเรานะคะไม่มีอาจารย์หมอที่ชื่อแพ็คอะไรจะไม่มีได้ยังไง ก็เมื่อเช้าผมยังผ่าตัดเขาอยู่เลย คุณไม่เห็นจะต้องเหวี่ยงฉันก็ได้เบาๆหน่อย คนไข้อยู่ข้างในค่ะ ว่าแต่ว่าคนไข้ชื่ออะไรคะ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้จักชื่อเขา ผมรู้แค่ว่าผมทำการผ่าตัดเขา แต่ผมรู้นะว่าหมอคนที่พาเข้ามาชื่อว่าเจ้าตูด พอสิ้นคำพูดพยาบาลก็ไม่เปิดห้องให้ พร้อมกับบอกว่าหมออะไรชื่อตูด ในตอนนั้นค่ะหมอแวนก็วิ่งมาพอดี แล้วก็มาบอกกับพระเอกว่าตอนนี้มีเคสด่วนครับอาจารย์ เพราะว่ามีนักปีนเขาตกเขาลงไป แล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายลำบากมากๆ เราจะต้องไปรักษาที่นั่น พระเอกเลยบอกให้หมอแว่นไปเอาฮอมารับเขา และเราทั้งคู่จะไปที่นั่น จากนั้นพระเอกก็เอาบัตรประจำตัวของหมอแว่น แตะเข้าไปที่ห้องผ่านประตูค่ะทำให้พระเอกเข้าไปห้องสังเกตการอาการของคนป่วยได้ในขณะที่พระเอกกำลังเข้าไปดูอาการของผู้ป่วยพยาบาลสาวก็ได้มาเห็นพอดี เธอก็เลยถามว่าคุณเป็นใครเข้ามาได้ยังไง พระเอกก็เลยนึกขึ้นได้ค่ะ ว่าคงเป็นเสียงยายพยาบาลคนเมื่อกี้แน่ๆ ว่าแต่เธอเถอะชื่ออะไร พยาบาลสาวก็เลยหยิบบัตรขึ้นมาให้ดู เธอชื่อซอนจังมี พยาบาลแผนกฉุกเฉิน ซอนมีค่ะก็เลยบอกให้พระเอกออกไปจากที่ห้องนี้ได้แล้ว ในตอนนั้นเธอได้จับแขนของพระเอกแล้วก็เห็นรอยสักที่ข้อมือของพระเอกทำให้ซอนมีคิดว่าพระเอกเนี่ยต้องเป็นมือลอบสังหารที่จะมาคอตอกอผู้ป่วยอย่างแน่นอน ในตอนนั้นเธอเองก็สู้สุดฤทธิ์ค่ะ เพราะว่ากลัวพระเอกจะทำอะไรผู้ป่วย พระเอกก็พยายามที่จะให้ซอนมีหยุด แต่ทว่าซอนมีก็ไม่หยุดจนกระทั่งหมอแจวอนก็ได้เข้ามาพอดี แล้วก็บอกความจริงให้พยาบาลซอนมีรู้นะคะว่านั่นคืออาจารย์หมอ และพระเอกก็ตั้งชื่อซอนมีว่ายายนักเกรงก็เพราะว่าซอนมีมากล่าวหาเขาก่อน พอเขาเองตรวจอาการคนไข้เสร็จเขาก็รีบวิ่งไปที่ฮอทันที พระเอกเนี่ยถึงกับตะลึงในลานขึ้นฮอ หมอแจวอนหรือหมอแว่นของเราก็เลยส่งอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไปคนเดียวนะครับ เองค่ะ กลัวความสูงมาตั้งแต่เด็ก พระเอกก็ไม่ได้ฟังอะไรเลยนะคะ กับลากหมอแจวอนไปด้วย เอานี้ละค่ะ หมอแว่นหรือหมอแจวอนเนี่ยก็แหกปากลั่นฮอเลย ตัดภาพมาที่บนฮอ ตอนนี้ค่ะ ฮอก็เกิดอาการที่จะไปไม่ได้ เพราะว่ามีอากาศแปรปรวน พระเอกก็เลยจัดการไปที่ห้องบังคับเครื่องบิน เพราะตอนนี้อาการของคนเจ็บฉุกเฉินมากๆ เคลื่อนย้ายก็ลำบาก ถ้าไม่มีการรักษาทันท่วงที คนเจ็บอาจจะตุยได้ เขาเองก็เลยตัดสินใจขับฮอให้ดูเลยค่ะทำให้พนักงานขับฮออยู่ถึงกับอึ้งไปเลยค่ะ ว่าพระเอกเนี่ยไปฝึกมาจากไหน พอถึงที่หมายหอก็ลอยอยู่ข้างบน และจุดการรักษานั่นก็คือหมอต้องโรยตัวลงไป พระเอกจึงตัดสินใจที่จะโรยตัวลงไป แต่ก็ไม่ลืมหมอแจวอนที่จะเอาลงไปด้วย และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ